มีผู้
สบายดี
เจ้ามาหยังมื้อนี่ ฮะ
เอา
ก่อน โอ้เราสิมาเลือกรถถีบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเบิ่งรถถีบ มีผู้กันแบบนี้ได้มีบ่มักติมีแบบนี้ <laughs> บ่มักติแบบนี้แพนเทอร์ตัว แบบผู้ชายบ่ตัวนี้ เด็กน้อยผู้ชาย อ้าว จะมักคันใดหมี
เอาสิยัง ให้แน่เนาะ
ว่าเจ้าคือสิมักสีแดงคันนี้เด้
เอาตัวนี้บ่
หมีมาเลือกเบิ่งดูฮะขึ้นขี่ดูฮะขึ้นขี่เบิ่งดู
ตัวนี้
ตัวใดก็ได้ขึ้นขี่เบิ่งตัวใดกะว่ามักแล้วขึ้นขี่เบิ่ง
ตัวนี้ตัวนี้คือกัน
อืมสีแดงสีส้มสีม่วงสีชมพู
จะจะสิ
โอ้ยให้เพิ่นถอยออกมาให้ลูก <laughs>
เอาไปนี่
อืม อืม อืม
มาโฮมอยู่เด้อ
มาห่มเพิ่นนะ
ฮะ เออเอาตัวนี้
ลองเบิ่งดูมี
นี่ ซื้อเมื่อมันเด้อเอาคันนี้ เออแต่นี่บ่
มักอยู่มีแบบนี้ เอาขึ้นขึ้น มักอยู่ตัวนี้ ฮะ มักตัวนี้บ่หรือว่ามักตัวนั้น ฮะ ติ๊งติ๊งมึงดูฮะ <laughs> เอามาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้คันสาบานนี่
เอามาเอาในชิ้นเนี้ยเนี้ยนี่แหละ
อืม มาก่อนเพิ่นกำลังสิเลือก เข้ามาเข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้ มาเลือกเบิ่ง มักจังเอา เอาไปเบิ่ง คันสีใดบาดนี้ สีแดงบ่ แดงตัวนี้ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นเอาเอาตัวนี้ยับตัวนี้ออกเบิ่งอึ๊บ เออ นี่นี่เพิ่นนะคันนี้เบิ่ง เพิ่นมักแต่สีแดงดอกเพิ่นสิลองแต่สีแดง
เอาตัวเนี้ย
อืม หลากหลายราคา ตัวนี้คือพันเจ็ดเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ามาเอาหันเดียวกันกับน้องวิรดา คือน้องวิรดาสิเอาคันรุ่นนี้
มันเลย
น้องมาเมื่อหันหกปีเด้
เออแม่ไหนฮอบบี้แหละเป็ด แน่นี่
อ้าวมีเลือกบาทนี่สีแดงคือกันเลย จะมักตัวใด หักหักขั้นน้ำเจ้าและทรงงามกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันอยากเข้าล่าเนาะ มัน
เอาลงถุงเลย
อ๋อ หรือว่ามันเป็น มักตัวใดมี มักตัวน่ะ <laughs> มีมักตัวนั้นพี่น้องเอ้ย มักตัวนั้นบ่มี มีมักตัวนี้บ่ ป้าทิ้ง แบบ ขึ้น คันตัวน่ะเพิ่นบ่มักเพิ่น แต่แม็กโอ้มันก็ แบบล้อก็สีดำเบิดเนาะ ล้อมันบ่เข้าสนิมเนาะคุมื้อนี้ เขาเฮ็ดมาเป็นเคลือบ นี่ มีมักตัวนี้มีว่ะ พันเจ็ดเพิ่นว่าเนาะ มักตัวนี้ พอดีบ่ลูก พอดีบ่ บ่น้อยบ่ บ่น้อยบ่ใหญ่พอดี มี มีผู้บอกว่าพอดี เอาคันนี้บ่ เอาคันนี้บ่ โอ้ เดี๋ยวจ่ายเงินคันว่าแบบนี้พี่น้องเอ้ย
รถกาแฟลง
อืม
ตัวนี้เด้ พ่อหมอเรื่องลงอีก เอาลงบ่
เอาลงอีกบ่ลุงหรือว่าแนวใด
บ่เอาลง
เอาขึ้นขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งเด้แม่ค้าเพิ่นก็บริการ
ตัวนี้เอาลงบ่
เอาจับ พอดีบ่ตัวนี้ เอาลงอยู่บ่เขา
เอาลงมานี่น้อยหนึ่ง
อืม เอางกลงพี่บ่
อืมนี่เป็น
อ๋อ
ทำหัวนะ บุกเบียบลูก
อันนี้เด้เจ้าคือบ่แก้เบิ่ง เมื่อฮอดเทือนมันขาดประเทศแนวใด
บ่เป็นหยัง
<laughs> บ่ขาดบ่ <laughs>
บ่เป็นหยัง
เออ แกะกล่องมีว่ะ มีผู้แกะกล่อง อืม มีหมากคันสีแดงพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นหันได้ทุกอย่าง
อืมนั่นนี่ ลงมาจากตัวลงมา
<laughs> อ๋อเอาเขาขนเขาลงเอง มีพ่อบ่ มีขึ้นเบิ่งดู มีขึ้นเบิ่งดู ขึ้นเบิ่ง
พี่ลงเลยพี่ สูบลงก่อน
ฮะ
ยื้อไปทางพี่
เดี๋ยวสูบลมก่อน สูบลมก่อนจัง จังขี่ ห่วยก็ยังไม่มี เดี๋ยวเพิ่นตัดออกให้ลูกคันอยากเอาออกกะคันซะก็เมื่อแกะกล่องอยู่เฮือนติ เมื่อแกะกล่องอยู่เฮือน เออ เจ้าอยากลองก่อนบ่ สูบสูบลมเดียวนี่
เรื่องนี้มาคายเด้อว่าธรรมดา หัวมันเอาแต่ว่ามัน เอาแต่หัวมัน
เอาแต่หัวมัน
มีสายน้ำบ่ มีสายน้ำ
มี มาลองเบิ่ง เอาลองไปงั้นอยาก
นี่น้ำโดนโดนโดนนะ
บีบเบรกบ่เป็น
ก็มีหมดเลยนี่คือการเซนคือกันนี่
อยากได้พี่น้อง
นี่การเซนนี่การเซนกับแผนที่
ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ก็ได้กันเซงคือกัน
คือกันนี่น้อย
อันเท่าใดอันนี้
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท
อืม
โอ้ ตัวนี้
ตัวนี้ก็
ตัว
อยู่ที่หน้าก็กันเซนนี่
โอ้
ห้องดี
โอ้ แบบนี้เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาท
โอ
น้อย้ตัวนี้ ตัวนี้ง่ายกว่า
โดย ตัวนี้เป็นสุดนี่
เออที่สุด
พันเจ็ดพี่น้อง ตัวนี้
อืม
พันเจ็ดนี่สวัสดฉันบ่
เลยเศร้าวัน เลยเศร้าวัน
ร้อยร้อยเศร้าวัด
เออแม่
ร้อยเศร้าวัดเออร้อยเศร้าวัดพี่น้อง
เลยเศร้า แม่
ร้อยเศร้าวัดนี่พันเจ็ด
เออเลยเศร้าวัน
สองร้อยวัดนี่
สองเลยวันสองพัน
สองพันบาท
เออเลยเศร้าวันพันโห
โอ้อยากได้พี่น้อง อืม อยากได้
อืม
อืม ไปยัง ไปยัง อืม มื้อนี้พามีผู้มาอย่างจุใจ ไปยังมี ไปยัง หมาเห่าวีระดาพี่น้องเอ้ย วีระดาหันจันจันมา อืม ได้รถน้อยเลยหันจันจันป้า เมื่อยอยู่บ่ จอดทมจอดทม จอดทม อาชาเพชรชอยมีแต่ที่ทมผู้แท้เนี่ยนะ บ่ เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยบ่ โอ้โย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 ขาขำเจ้าบ่มีโอ้ตายตายตายเอามันนะแม่ลูก โอ้เฝ้าแก้ชิน เอาเอาเมียนแบบหันตีลง เอาพอไว้ชื่อมาให้ ไว้ชื่อมาให้รถน้อยนี่ ขาค่ำ น้องผู้กำลังสิไปโฮงเฮียนเนาะพี่น้อง กับน้องวิลดา เดี๋ยวน้องผู้ในไซรถเจ้า ไป ตอนนี้ ตอนนี้ก็เข้าไปหา โอ้มีใหญ่ผูกแขนเอารถมีผู้สีแรงแรงเนาะพี่น้อง
แรงแรง
สีแรงแรง
แดงแดง ทำให้ทำให้
สบายดีไหมใหญ่
บายดีไหมยาย
แม่ใหญ่เห็นยัง แม่ใหญ่ผูกควันรถ แม่ใหญ่ผูกควันรถสบายดีแม่น้องเว
สบายดีพี่น้อง
นี่คือ
สบายดีบ่าวไว้
เอาสีเหล็ก
มานุ่งชุดเลยลูก
ตอนนี้เฮากำลังหับควันรถน้อง มีผู้ดีใจบ่มี
ดีใจ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทางกทมหลายๆที่ซื้อรถจักรยานหรือว่ารถถีบ <laughs> หรือว่ารถถีบให้แก่น้องผู้เนาะขอบพระคุณแน่ลูก
รถถีบ สีดำขอบพระคุณแม่เด้อ
ขอบพระคุณแน่เด้อขอบพระคุณหลายๆ
คุณเด้อก็คือกระบอก
<laughs> อันนั้นพับลงแน่เสือข้อเสือเจ้านะ
ขึ้นไปเอาอันน่ะ
ข้อเสือเจ้า
เอารูดที่เล็บแม่นี่ที่มาใส่เข้ารถฮะ
ตอนแรกโรงเรียนบ่ได้ซื้อเสือ
ตอน บ่ได้ซื้อเขือเขา แม่นบ่ โอ้เพิ่นอนุโลม
แม่พูดว่า
ห้องเจ้ายังน้อยและตอนแรกนี่บ่ใส่เสื้อขาวก็ได้แม่นบ่ลูก
ซื้อ อยากซื้อเสือก็ได้
อ๋อ มื้อนี้น้องวิรดาก็มีผู้
ก็ได้
สิได้ขี่รถจักรยานน้อยไปโรงหำโรงเรียนเนาะมื้อนี้กะ
จักรยานใหญ่
อ้าว จ้าเข้ากันเลยเสื้อกะสีชมพู รถกะสีชมพูถุงก็ยังสีชมพู อุ้ยโพดโพว่าสีชมพูเด้ เจ้าหมากแห้งมาลูก ป้าจิเอาเอาเอาขึ้นเป็นอยู่บ่คะน่ะ ตึ๊บ ไปไปห้วยห้วย
ทางพูดนะตี้
ท่าท่าท่าอย่าเพิ่งเอาเอาไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่นี่
เอาห่มเงินถาลูกโยมถาเด้อ
นี่ที่ อ่ะ
อ้าวเป็นหยังต้องไม้สีเหล็บเพราะว่ายันมีผู้ลงโหลดพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามีผู้ก็ยันลงโหลดเพราะว่านักเรียนเฮามีแต่ขับรถถีไปเนาะปั่นรถถีไป
สีแดงผู้อื่น
ไปไปไปบาทนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งมีผู้สิได้ไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็รถวิลดาก็มีผู้ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้อง นี่คือรถวิลดาคันนี้ก็คือพันสองพี่น้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาอุปถัมภ์คำสู้น้องวิรดาเนาะผู้ใหญ่ใจดีเฮาจากอุดร
เอาไปเอาสิไปถูกได้
คันนี้ นี่คือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากกทมบ๊ายบาย
บายบายพี่น้อง
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกอย่าขับรถอันนั้นทาน้องเนี่ยเด้อบ๊ายบายขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายไปแล้วพี่น้องไปแล้ว